เอาอีกทีประมาณดิ
ใช้เกือบเรื่องนั้นจริง
มันบ่มาแล้วมันสิไป
สวัสดี เอฟ ซี ช่องยางขึ้นทินจ้า แรงนี่ว่าจะมาลองไต่แมงดาบ้างจ้า เขาว่าแมงดาออกหลายหลาย พี่ก็เลยพามาไต่แมงดาอยู่นาบ้างจ้า ไฟสีม่วงสองหลอด แต่เบิ่งจะได้แมงดาเขายังเขาบอเขาว่าหลายหลาย
เอามานะเอากลับนะ ไปแบบไหนเดียว
มาลองไต่บ้างจ้า
มันล้มพอดีเลย
ลมมาพอดี มากับสายลมเลยว่ะก่อน
สูงกับสายล้มสูง
ไม่ได้ขี่รถไปจอดเด็ดลมมาเลย
อย่างตัว ล้มมาอยู่คือว่า
มันหลาย
โอ้ยตกเอาตกเอาเนี่ย ตัวหนึ่งนี่เห็นเอาท่านไหน
เอาลงไป
มึงสิลองสันหมูมึง
ฟังเสียงเขาจ้ะ
เออฟังเสียงเสียงตกเสียงบินเนี่ย
ฟังเสียงมันตกจ้ะ ฟังไต่ไฟแล้วก็ฟังเสียงมันตกใส่ ใบไม้จ้ะ
อยู่เข้ามากับสายลม
สาจงไว้นะ
สายตรงมันบินนี่เราเลย
เวลาเดี๋ยวเห็นแบบนี้
โอ้ปูก็บอกบาป กูก็แย้งยางไปแย้งไปสิเลย มีหัวแก้วกาแฟมานะจ๊ะ เสบียงพร้อม
กำลังตกลงมา มันตกของ พวกกันฟ้องนี่นะที่ตัวผมเนาะ
นี่ตัวนึงอ่ะ
ไทยไทยมันเรื่อง
เร็วเร็ว เห็นว่ามันตัวน่ะมันบิน
ตัวอย่างนี้เนี่ย
เห็นบินมากเลย ยังง้อมอยู่นะเห็นไหม
ใช่ไหมเห็นไหม
ต้องฟังเสียงมันเด้อจ้านี่มาหันมันตกมาใส่ต้นไม้ต้นนี้ นี่ได้แล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่ง นี่จ้า
ที่เราพิมพ์อยู่เฉยๆ
ยิ้มเปล่าเห็ดงานตรงเปล่าไปส่งทีหลัง
อืม
นี่แมงดาจ้านี่ตัวงามเลยนี่ เปิดไฟก่อนไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว
ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้า
ดาราดาราเร็ว เร็วเร็ว มึงจับเป็นบ่ล่ะ
บัว จ้า
เย้
ตัว
ได้อยู่อ่ะจ้า
ตายเรื่องมันไม่ถึงวันเลย มันไม่ถึงก็ตายเลย
เดี๋ยวกูรีบเอาเตียวกูมาวางไว้มึงเพื่อ โอ้เสียกินนั่น ของหญิงตะกะแตนเนี่ยสู หญิงแตน
ถือว่ามันโห ไม่ได้โซ่ติดเล็ก เอาไม่อีกแล้วไปอยู่นี่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวตกบุกอีกแล้วตกบุกอีกแล้ว
หุบแบบนี้ด้วยจ้า
ขุบเลย
ไปใส่ถุงไปใส่ถุงไปใส่ถุง
ไม่สูง ไม่ตายแล้ว
ทาสวย
เดี๋ยวมันบินมาขึ้นไหมวะหั่นน่ะ
โอ้ยเปิดคลิป
เห็นบินมาขึ้นเห็นบินมาขึ้น
ใส่ใส่ใส่
ฮะฮะ
ฮะฮะฮะใส่
เห็นบินมาขึ้น
เสียงบินเมื่อคืน
นี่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 นั่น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 
เห็นแล้ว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  ปุ๊บนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำไมนี้ก็เสียงนี่
เออฟังเสียงนะมึงว่า ไอ้ตัวบินตกเราบินมาขึ้นทั้งตัวบินขึ้นเลย
ไปเลยจ้า
ตกคนรถเลยวะ อย่าไปเข้าถุงวะ
นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาผับใส่ได้ไหมเนาะ
ไต่ประมาณสิบนาทีจ้ะ โอ้ยมายังหลายเลยมันนี่จ้ะเก็บก็สิบ่ทัน
สุดยอดสุดยอดแล้วมึง
สุดยอดสุดยอด มาอีกแล้วมาอีกแล้วพุ่นข้างอยู่ไปไม่พุ่นไม่เอาได้
เแล้ว
ตกยัง
แล้ว
ตกมางาลางนี่
ลูกมันลงนี่แล้ว
เออนั่นนะอยู่ปลายไม้ เดี๋ยว
นั่น นี่นี่หมุนเลย นี่
มาแล้วมาแล้วจ้ะ
ได้แล้ว
ไม่เร็วไม่เร็ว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 
เอาเอา
เร็วเร็วเร็วนี่
เอาเอานี่นี่ตัวนึง
ใส่ใส่
จ้าทั้งนี้น้ำจ้า
เร็ว
เอาตัวนึง
เร็วตัวนึงตัวนึง
อือโอ้ยสามได้บัดนี่
โอ้
มาเที่ยวนี่
ปอดมาหลายคัก ฟังเสียงเด้อเขาอ่ะ สรุปผลงานรวมมื้อนี้เขาจ้า ได้หลายได้หลายอยู่จ้าประมาณ น่าจะร้อยก็ตัวจ้า เริ่มดึกแล้วนะจ้าพี่ว่าจะกลับบ้านแล้วมื้ออื่นมีงานต่อจะไปไถนาต่อจ้ามื้ออื่น นั่นก็เลยสิกลับบ้านเพราะแค่นี้จ้านี่ เข้ามา ประมาณ ยี่สิบสามสิบนาทีจ้าวันนี้ลงหลายคักเลย มันหมาจ้าวันนี้ไต่แมงดา สำหรับมื้อนี้ก็ช่องเมืองยางคืนถิ่นขอลาไปก่อนนะจ้าขอบคุณที่ติดตามและรับชมจ้า สวัสดีจ้า